เปิดภาพณเดชน์ที่พี่เอเจอครั้งแรกเห็นแค่ครึ่งหน้า ว้าวจนบินไปหาทันทีเป็นอีกหนึ่งซุปตาพระเอกแถวหน้าเมืองไทยอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขาผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องรูปรูปหนึ่งของหนุ่มณเดชน์ที่หลายคนไม่เคยเห็น เป็นภาพที่พี่เอ ศุภชัยได้เห็นเป็นครั้งแรกก็รีบบินไปหาณเดชน์ทันที โดยพี่เอเผยในรายการแฉบอกว่ารูปแรกที่เห็นในชีวิตคือรูปณเดชน์ตอนอยู่ม สาม หรือม สอง เห็นหน้าเด็กคนนี้ปุ๊บพี่เอบินไปดูด้วยตัวเองเลยค่ะ คิดว่าถ้าเราไม่บินไปตอนนี้ก็คงมีคนอื่นบินตัดหน้าไป ซื้อตั๋วตอน สิบโมงบินเที่ยงเลย พี่เอเห็นแค่นี้รู้เลยว่าหน้าเป็นยังไง โตขึ้นน่าจะยังรู้ยันตอนอายุ สามสิบ หน้าตาเป็นยังไง อะไรแบบนี้อะค่ะ เราจะทิ้งไม่ได้อะค่ะ เหมือนเจอเพชร ตอนนั้นน้องณเดชน์เรียนขอนแก่นวิเทศ เป็นโรงเรียนนานาชาติ เขาไม่ให้คนนอกเข้า พี่เอก็ปีนรั้วเลยค่ะ เราเห็นเด็กคนนี้ปุ๊บก็วิ่งมาเลย ตอนแรกที่เขาเจอเขากลัว แต่ให้เบอร์แม่แก้วมาไปคุยกับแม่ พี่เอไปหาคุณแม่น้อง เวียบอกให้คุณแม่พาไปหาคุณแม่น้องณเดชน์หน่อยค่ะ เขาก็จูงมือพาไป เพราะบ้านอยู่ใกล้กันมากๆ